พอแอนบอกว่าแอนต่อจอยแล้วพี่เต๋ามาหาคุณก้องก่อนเลย
ไม่มีใครตอบพี่แอนพี่ไปหาพี่คน
เอา
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว มาแล้วเดี๋ยวไปไปมามาเสียเที่ยว
พี่เต๋าอ่ะนิสัยไม่ดี
พี่มาก่อนจอยตามคิว
ฮะ
เราอยู่ใกล้ครูมากกว่า
อะไรนะ
เราอยู่ใกล้ครูมากกว่า
<laughs> จอยก็ทับเต่าสิ เอาตัวทับเลย
ไม่เอาอ่ะพี่เต๋าไม่รู้สึกหรอกเจอตัวเล็ก
เอาเหรอ
กวน ไม่ทราบว่าเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ
เอ๊ะ
ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้เมื่อเจอกันก็ลุกในวันวันไม่กล้าขอเบอร์
ชอบชอบชอบ เออ
ก็รู้ที่มีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไอ้คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป
เดี๋ยว
อดใจ
เมื่อกี้ทำอะไรเขี่ยตูดเหรอ
สกิดหลังเพื่อนครับแดนเซอร์
ทำไมอย่างเงี้ย
แดนเซอร์นี่
แดนเซอร์สะกิดดีๆ
เคลียร์ไลน์ครับ ตูนต้องอย่างนี้
อ๋อ
ต้องเคลียร์นี่
เอาดีๆเอา เดี๋ยวนะเพลงนี้มันยังไงกวนปะ
กวนครับกวน
หรือยังไง กวนฮะเป็นความรู้สึก
เล่าให้เพื่อนเล่นมีแดนเซอร์เป็นเพื่อนพูดให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ย ว่าเป็นหลงชอบผู้หญิงคนหนึ่งอะไรเงี้ย
ทำไมขึ้นมามันตีโจทย์แตกมันกวนดีนะเนี่ยจริงๆคือว่ามันได้ ดีดิ เอาใหม่ <laughs> One, two, three.
ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ
เอ๊ะ
ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ
ตก ระวังแกแท็กจังหวะ
ยังไม่ได้ไปแทนที่คนของเธอ
ไอ้คนนั้น
คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้
ระวังระวัง
จะตายอยู่แล้วนะ
เอาใหม่ดิ
มันจังหวะเวียงพอดี
ไว้ อย่างใกล้นะ ก็คนมา
ทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหว เมื่อได้ใกล้กับเธอ
ใช้วิธีหน่วงดีๆระวังเดี๋ยวไมค์มันเดี๋ยวมันไอ้นี่อย่าจับอกไว้ดิจับอกไว้มันจะได้คุมอยู่อ่ะแต่อดใจมี
ไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ
พอจับแล้วมันรู้สึกไหมว่ามันคุมอยู่
ครับ
เอาใหม่ เฮ้ยแหวนดีว่ะชอบ
ขอนแก่นขอนแก่น
ก่อนกัน ชอบ ไม่ทุกไปวันวัน
ไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้จะ
น่าจะเศร้าทำไมไม่ได้จะไปแทนที่ของเธอ มา
ไอ้คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะตายอยู่แล้วนะ จะรักดีไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชุ่มแดนชุมพานจึงที่รู้ตัวกันน่ารัก ไม่เคยเป็นอย่างนี้
น้องได้ถึง
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองทุกเช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้แค่พบเธอ
แค่พบเธอ
คิดถึงและนอนฝันดี
ระวังนอนฝันดีขอใหม่ แค่พบเธอเอาเต้นด้วยแค่พบเธอดิ
แค่พบเธอ แค่พบเธอ
เอาใหม่
แค่พบเธอ
คิดถึงและ ไม่ใช่
คิดถึงนอนฝันดี
และ แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดีโน้ตระวังโน้ตเตือนลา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 เต้นไปด้วยอ่ะลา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  คิดถึง จัดเว้นจังหวะทำไม
ลืม
ทำไมแค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี เนี่ยโน้ตตรงนี้มันจะเพี้ยนเอา แต่ระวังเพราะว่าพอเต้นปั๊บเดี๋ยวลืมโน้ต โน้ตดีๆโน้ตดีๆจำโน้ตไว้ อ่ะ คิดถึง ไม่ใช่ ดี เรื่องรักกันมีทุกของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้แค่เท่านี้เต้นแค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี
ไม่ได้จะเกเรไม่คิดไปเมาในอย่างแฟนของใคร ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่นานน่าจะแอบรักใคร
สโลว์ กวนมากอ่ะปวดหัวแล้ว เฮ้ยซื้อ หมอเนี่ยหมอการกวนชอบ อ่ะ
ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป
ระวัง จับเอาไว้
เมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจุกตายอยู่แล้วนะ จะรักดีไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันเป็นหลงชอบแฟนชาวบ้านสิ่งที่รู้ตัวก็น่ารัก
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะดีดิ
ที่นักไม่เคยเป็นอย่างนี้โอ้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้แค่เท่านี้ แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี ได้พบเธอได้คิดถึง ได้นอนฝันดี
กวนดีกวนดีชอบระวังโน้ตตอนที่ว่าเต้น
ครับ
หนึ่งครูกลัวเรื่องของโน้ตที่มันจะไม่เสถียรเหมือนตอนที่ซ้อมอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอร้องมาแล้วแบบ เนี่ยแบบ <laughs> ฟลิปขึ้นมาแบบโน้ตมันกระโดดกระโดดกระเด้งกระดึงเต่าต้อง คือเล่นโอเคแล้วกูชอบแล้วมันก็สนุกดีน่ารักดีแบบ
ครับ
มันก็ไม่ได้เศร้าเหมือนทุกคนอะไรขนาดนั้นแบบ
คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป
ต่อ
แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจุกตายอยู่แล้วนะ
ใส่นะ จุกตาย
จะจุกตายอยู่แล้วนะ
น่ะเอาลมออกมาอีก
จะจุกตายอยู่แล้วนะ
ไม่ต้องเอาไม้ออกสิ
จะจุกตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ
เอาต่อหลงรักคนมีลูกสอง
หลงรักคนมีเจ้าของไม่ใช่
อ๋อต่อเจ้าของ เอาเจ้าของอ่ะ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันเป็นหลงชอบแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวก็น่ารัก
เนี่ย
ก็น่ารักอ่ะถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้โอ
อย่าลืมนะน่ารักอ่ะ
้
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะเล่นกับดูหน้าจอยดิ
น่าอ้วนอ่ะ
อะไรวะใส่ไปเลยลงรักก็มีลูกสองเนี่ย
หลงรักคนมีลูกสอง
ชอบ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 โอ้ละใส่ลงเมื่อกี้ที่บอกคำว่าอะไรมั่ง
เศร้า ใกล้ ก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ
ครับ
น่ารักอ่ะ ลองนี้น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ไม่ต้องง่ายอย่างนั้นเลย ไม่ได้ feel โอ้มองหน้าจอยยิ่งไม่ได้ feel ใหญ่เลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ไม่เขาชี้ไปที่แมวกับหมาเนี่ยตรงนั้นใช่ ไปเต๋าได้ละ
พี่เต๋าลองเดินตกน้ำนะ
โอ้แรง
ไม่กล้าตกพี่เต๋าฟั่มหรอก
แง่ทำไมอ่ะ
เขา
ดูดิอ้วนขึ้นมาเอ้า จอยทับทับ ทับเลยลูกทับ ทับ
ไม่ค่ะจะไม่ชอบใช้กำลัง
ไอ้ ทำไมจะพ่นน้ำอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช้กำลังตัวเองนะแต่ใช้กำลังคนอื่น